โห วันนี้วันที่13ของการเลี้ยงใช่ไหมครับ
เฮามามื้อนั้นวันที่หยังก่อน ถ่ายมื้อนั้นวันที่หยังก่อน
สอง
วันนั้นถ่ายวันที่
วันที่ 9
9 ใช่ไหมครับ
วันที่ 10 9หรือ10
10วันนั้นแม่บอกวันที่10เพราะฉะนั้นวันนี้ก็
12 13
13เนาะ แม่บอกว่าอีก
3มื้อให้ว่าได้4มื้อ
แม่บอกว่า10วันที่15มันจะไอ้นี่
แม่ว่ามัน6 มื้อ
มันจะเป็นฟักหลอกใช่ไหมครับ
เออมัน6มื้อ6มื้อมันก็สุก
โห
เนาะ
ให้เป็นใบๆนี่นะตอนเช้าออกมาเป็นผงเลยนะ
เออ
อืม
เต็มเลยเห็นไหม
โอ้ตัวกินเลยนะเนี่ย
กินเบิดดอก
เออ อันนี้ครูอรพินทำเองนะครับ
นักกระดอก นี่บ่ทันได้เสียเกะ นี่ตัวมันสุกมันสิเป็นสีนี่นี่มันบาดใช่ไหม
ตัวสุกมันจะเหลืองๆใช่ไหมครับ
อืม อันนี้มันตัวบาด
มันไก่จะสู
เลยบ่เก็บไว้
โอ้กว่าจะได้ผ้าไหมนะครับ
เออ
ที่ผ้าไหมแพงนี้ไม่ต้องคิดเลยนะครับ
จะว่าจักหลอกแล้วเจ้าจะเป็นสินไหม
ไปเก็บ ใบหม่อนเนี่ยมาทุกเช้า กว่าจะได้ เห็นแล้วมันก็กินเรียบจริงๆนะตัวไหมนี่
ตัวนี้ไม่ได้เกียร์ เมื่อเช้านี่ก็ให้ไปแล้ว
ให้ที่ไหนสาม
สรุปวันหนึ่งให้กี่รอบครับ
ห้าสี่สองสี่รอบหารอบคนเดียวคัน
ตั้งแต่ตีสี่ ตีสี่รอบหนึ่ง
ตี 4แล้วก็มา3 โมงเช้า
3 โมงเช้า
อยากบอกไปเก็บม่อน
แล้วตอนไหนครับ
แล้วก็เที่ยง
เที่ยง
แล้วอีกก็บ่าย
บ่าย
บ่าย 3มันมีม่อนกับเทีย
แล้วตอนนี้ก็2 ทุ่ม
ที่หาเทียแล้ว
ใช่ไหมครับ
อืม
โห
นี่ก็ตี 4
แล้วก็เจอกันอีกทีตีสี่โอ้โหแกกินเก่งมาก สุดยอด แต่ถ้าไม่ให้เลยก็จะได้ไหมน้อยใช่ไหมครับ
อืมน้อยหน่อยมันก็บ่ใหญ่
อยากเห็นจังเลยว่าตอนที่มันเป็นฝักนี่มันจะเป็นยังไง
อืม
แต่เคยเห็นฝักอยู่แล้วครับแต่หมายถึงว่า
สองมือก็เห็น อีกแค่สองมือก็สิเห็น
มันจะเป็นได้ยังไงเนาะ
ว่า
เออ นั่นน่ะสิ
มันสุกเลยตี 3ตี 3มันได้ลูกเก็บมันเนี่ย
ลูกก็มาเก็บใช่ไหมเก็บใส่จอ
มันสิสุก
เก็บใส่อะไรนะ
จอ
จอคือ
นี่จออีกเด้
จอคือกระด้งใบใหญ่อะ
จอ
อ๋ออันนั้นคือเป็นแล้ว
สลับทำมัน
อีโบวางเลย
ชักใยเด็
ต่อกระดงกับต่อจอสิ
วันนี้ฝนตกนะครับ โอ้โห
มาถึงห้องนอน
สุดยอด
หาของ
ตอนแรกว่าจะมาดูอีก5วันนะเรามาดูวันที่13ก่อน ก็ที่คาดการไว้ทุกรอบทุกรอบก็คือ15วันก็จะได้
บ่แม่น15วัน
อ้าวบอแม่นบอ16
6วัน
6 วัน
ถ้าว่าแม่ว่าวันที่15ซื่อ6มื้อเนี่ย6มื้อมันก็สุก
อ๋อหรือเปล่า ผมนึกว่า เลี้ยงมาวันที่9ที่10แล้วแต่หมายถึงว่าเริ่มเลี้ยงวันที่10เนาะวันที่9เนาะเริ่มเลี้ยง
บ่ได้เริ่มเลี้ยงได้เลี้ยงมาหลายโดนแล้วมันใหญ่อันนั้นขั้นสุดท้ายมื้อวันที่9นี่
เอา
แต่กี้มันสิตัวน้อยๆเฮาเลี้ยงมาเป็นเดือนแล้วเด้นี่
อ๋อ
มื้อนั้นมาจากกรุงเทพนั่นวันที่9นั่นมันมานอนใหญ่ลูกเพิ่นน่ะนอนใหญ่ลูก เนี่ยคันนอนใหญ่ลูกมันเป็นนอนครั้งสุดท้ายมันก็สิสุกแต่กี้มันมีนอน1นอน2นอน3บ่ หลายจังหวะคือหยังนี่
แล้วอันนี้มันหนอนอะไรครับ
ฮะ
ไป
งงละชักงงละ
โอ้ยงงก็ต้องรู้
ครูแมวอธิบายสิครูอรพินอธิบายสิ
มันไม่รู้มันก็มันโตมาเนี่ยมันก็ได้เป็น
เหรอ
ผ้าไหม นั่นแหละ
อันนี้ได้มาจากฝักไหมไอ้นี้ได้มาจากต้นหม่อน
เลี้ยงเอาเส้นได้
เนี่ย
อันนี้ก็มาจากฟ้ากัน
นี่ไงต้นหม่อนมาจากเนี่ย
อันนี้ได้มาจากต้นหม่อน
อันนี้มาจากดักแด้
ได้มา